สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมก๊อฟแก๊ปโอเคคาร์เซ็นเตอร์นะครับหนุ่มหน้ามนคนหน้ามองนะครับวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอนะครับผม Honda City ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นรถ Honda City หนึ่งจุดห้า นะครับราคาพิเศษโดนใจแน่นอนผมมามาชมรถเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเป็น Honda City นะครับจะเป็นสีขาวนะครับผมนะครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตสีดำที่ตัดกับสีรถเลยนะครับพร้อมกับไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมดูสปอร์ตมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะ นี่เลยครับผมจะมีแม็กสิบเจ็ดให้นะครับผมก็คือจะมีมาพร้อมกับคาลิเปอร์สีแดงที่ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากเลยนะครับพร้อมกับหน้ายางที่เล็กนะครับอยู่ที่ สองศูนย์ห้า นะครับ สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างนะครับผมช่วยให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างเลยนะครับมือจับของเราจะเป็นแบบโครเมียมให้เลยนะครับตัวนี้นะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถมากขึ้นนะครับทีนี้ผมจะพาเข้าไปดูในตัวรถนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นระบบไฟฟ้ามาทั้งคันแล้วนะครับปรับกระจกด้านข้างก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันจะอยู่ด้านนี้ซ้ายขวาด้านข้างเป็นหุ้มหนังนะครับเดินด้ายแดงดีไซน์สวยสปอร์ตภายในนะครับก็จะมีเครื่องเสียงให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Air ของเราจะ manual นะครับเกียร์จะเป็นอัตโนมัตินะครับดีไซน์สปอร์ตที่เราให้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงแน่นเปรี้ยใหม่กริบ ส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวางมากนะครับสะดวกสบายในการนั่งผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่ายังนั่งได้สบายๆนะครับพามาดูในส่วนของด้านหลังกระจกเป็นกระจกไล่ฝ้าจะมีสปอยเลอร์นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสองจุด สวยถูกใจไหมครับผมกับ Honda City นะครับปี สองพันสิบ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ประวัติดีฟรีดาวไปเลยกับรถคันนี้นะครับผมฟรีค่าดำเนินการในการออกรถทั้งหมดโดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทเดียวนะครับแล้วเราจะมีเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งคือฟรีสปาคาร์หนึ่งปีเต็มลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับรถของเรานะครับจะไม่มีชนหนักน้ำท่วมอย่างแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Honda City ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถติดต่อกับเราได้ที่ Facebook หรือเบอร์โทรตามด้านล่างนี้ได้เลยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนกับรถสวยๆราคาดีๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ